สวัสดีครับพบกับผมช่างเต้ยฟ้าริมคลองเรสซิ่งคลิปนี้จะมาทำการรีวิว สปริงแต่งนะครับนี่ ของช่างประสานนะครับ อันนี้จะเป็นสปริงเดิม ได้ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ก็หลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเหตุผลทำไมถึงต้องเปลี่ยน ก็เพราะให้มัน รอบมันยาวขึ้น ให้รอบมันสูงขึ้นนะครับใจยาวขึ้นนะครับ ไป ไปทำงานกับเขาไปปรับนาแล้วก็ไปดันดินไปล้มต้นไม้อย่างนี้รถ เหมือนไม่มีกำลังนะครับ ก็ได้ทำการเรียกแรงม้ามันคืนมานะครับ เรียกมันมาเลย กับ เอ็ม หกสิบสอง นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ขับดีเลย เดี๋ยวผมจะพามา ดูวัดรอบเลยนะครับ รอบรอบที่เขาตั้งไว้ก็ เก้าพัน นะครับ เออเก้าร้อย รอบมาไวนะครับท้ายโคตรลึกเลย รอแค่งานครับเดี๋ยวอย่าไปจัดเต็มให้ได้ดูเลยนะครับ ก็จะมีการอัปเดตก็คือ ใส่กองแก้วครับนี่ ได้ทำการยึดขาใหม่นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ใช้ลวดมัดนะมัน ฉุกเฉินนะครับตอนนี้ก็ว่างก็ได้ทำการ แต่งใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดท่อ ของ เค อาร์ นะครับ สองนิ้วครึ่ง เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ได้ทำการ เดินคอใหม่นะ สำหรับท่อนะครับถอดพักออกแล้วก็เดินเดินตรง แล้วก็ ตีกลวยครับ ตีกลวยใส่ตรงนี้ ใส่โบ ท่อก็ แย่ต้นไม้ครับสูงจัด ก็อัปเดตเพิ่มก็คือ ราวไฟครับ นี่ ใส่ราวไฟใหม่ ใส่ราวไฟใหม่นะครับว่าจะติดแผงยาวไป ก็ยัง รอก่อนนะครับ มาดูตรงนี้ นี่นะครับ ตัวเดิมตัวเดิมมันจะสั้นครับมันจะออกมางองอ อยู่ตรงนี้ก็เดินมาครับ มันจะเป็นสองท่อนมานะครับ ก็เดินลงมา แล้วก็ต่อท่ออีกชิ้นหนึ่ง ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็ ทำการ ลองแหวน เพื่อให้ตัวนี้มันขยับออกมาไม่ให้มันชนกับ กาดดำนะครับ นี่นะครับข้อเสียก็คือถ้าใครรักรถก็ ต้องทำใจนะกับตัวนี้ ปาดครับ ปาดขาดเลย ก็จะเป็นรอยแล้วนี่ มันโดนตรงนี้ แต่เวลาปิดไปก็ไม่เห็นนะครับ เพื่อความสะอาดของห้องเครื่อง เราสละได้นะ เวลาปิดก็ปิดได้ปกตินะครับ รถคันนี้ออกได้ น่าจะปีที่สามแล้วครับผานก็ผานหลังก็ เหลือน้อยแล้ว คัดท้ายนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ คัดท้ายหลัง บูทก็เริ่ม เริ่มห่างแล้วครับ ก็มีหลวมบ้าง ชุดหลังนี่ก็หยอดน้ำมันนะครับพวกนี้ เนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนคราบน้ำมัน แต่ตรงนี้ซึมครับ คัดนี่ เป็นทุกคันหรือเปล่า แต่ช่างเขาเวลาเขามาเช็คเขาก็บอกว่า ประจำตัวของรุ่นนี้เลยครับ ยางก็หมดไปเยอะ วิ่งวิ่งลาดยางครับวิ่งอัดฟางเดินเดินทางไกลชั่วโมงก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบหกชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปลองไถนาแล้วถ่ายให้ดูนะครับเมื่อวานผมก็ไปไถทีนี้ผมไม่ได้ถ่ายมันน้อย นามันน้อยเกิน ไปสามคันนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่า วิ่งเกียร์อะไรใช้รอบเท่าไหร่ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ